สวัสดีค่ะ เจอกันใน Ep ที่ สี่สำหรับแอปบันทึกข้อมูลอย่างง่าย Paper App นะคะ มีคำถามว่าเออหลังจากที่เราทำแอปพลิเคชันเห็นบอกแล้วว่ามันเป็นแอปแล้ว แต่ยังไม่เคยเห็นการแสดงผลบนมือถือจริงๆสักทีแล้วบนมือถือบนแท็บเล็ตเราจะแสดงผลยังไงนะคะ มันก็มีวิธีการค่ะ อันดับแรกเราต้องไปติดตั้งแอปพลิเคชัน AppSheet กันก่อนนะคะ เราจะไปค้นหาแอปพลิเคชันกันที่ Play Store ค่ะ เดี๋ยวหยิบมือถือคุณขึ้นมาค่ะอ่ะ ไปที่ Play Store นะ ดิฉันไม่มี iOS เป็นแบบตัวอย่างนะคะ ขออนุญาตเอา Android เลยอ่ะค้นหา AppSheet iOS ก็ใช้ได้ ค้นหา AppSheet เหมือนกันค่ะ ไปที่ติดตั้งอ่ะตัวนี้เลยแอปพลิเคชันก็ชื่อ AppSheet หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะคะ ติดตั้งเสร็จเราก็จะล็อกอินใช้งาน เหมือนกับใน พี ซี เลยค่ะ เราจะล็อกอินใช้งานผ่าน Google Account ผ่าน OneDrive ผ่าน Hotmail ได้หมดเลยนะ ไปดูซิเปิด ขึ้นมาล็อกอินค่ะดิฉันใช้ Account อีกตัวหนึ่งมี Account เยอะเลย โอเคอ่ะตัวนี้ <laughs> หลังจากนั้นเราก็จะไปดู หน้าต่างมันเป็นยังไง ใช้ผ่านมือถือนะ เวลาคุณใช้คุณใช้ผ่านมือถือก็ได้แท็บเล็ตก็ได้ หรือทำเออนี่มีมาตรงนี้ค่ะ Owned by me เลือก Owned by me นะคะ ก็คือตัวที่ฉันสร้างแอปพลิเคชันที่ฉันสร้างนี่ไง อ่ามามาแล้วมาดูหน้าเดี๋ยวมาออกมาดูหน้าตากันหน่อยนี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้เปิดมามันจะเป็นแบบนี้ค่ะอ่ะเราก็คลิกเข้าไปดู อันนี้ก็เป็น detail เมื่อกี้คลิก detail นะคะอ่ะขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาทดสอบ อันนี้ record ให้ใส่เลขที่ลงไป เลขที่ สองสามสี่ทับสองห้าหกหกอ่ะตรงนี้ก็ต้องไปดูว่าในคำสั่งมันเป็นเลขที่อะไรนะคะอ่ะหัวเรื่อง การอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ลองดู อันนี้ทำผ่านมือถือ คุณไปเพิ่มข้อมูลใน Google Sheet ก็ได้นะ เพิ่มใน Google Sheet ก็ได้ลอง take a photo ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปปัจจุบันนี้อาจจะมืดไปนิดนึงนะ อันนี้เป็นการบันทึกรูปภาพอีกตรงช่อง Image นะคะอ่าลองถ่ายรูปดูว่าอัดวิดีโอตอนค่ำแล้วหน้าจอนี้เลยอ่ะตกลงเราสามารถลองใหม่ได้นะ เห็นไหมมันก็จะบันทึกรูปภาพ บันทึก โอเค สถานะสีแดงๆเลขหนึ่งไอ้ม้วนๆน่ะ ก็คือสถานะการบันทึก เห็นไหมมันก็จะปรากฏขึ้น อ่า ข้อมูลเหล่านี้จะอยู่ที่ Google Sheet ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ทีนี้เราจะไม่ได้ถ่ายรูปแหละ เราจะอัพรูปที่เราถ่ายไว้นะคะ เราสามารถเอารูปที่เรามีอยู่แล้วอะขึ้นมาอีกรอบได้นะ Choose a photo อนุญาต เลือกมาแล้ว นี่รูปที่มีอยู่ กด save ค่ะแบบนี้ก็ได้ค่ะ เห็นไหมเป็นแอปแล้วนะ ที่เหลือคลิปหน้าก็คงจะแค่ปรับแต่งหน้าตานิดหน่อย ก็เป็นแอปพลิเคชันแล้ว เห็นไหม คุณทำแอปได้ง่ายๆเลยค่ะ เอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะ วันนี้เจอกันแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ